คนเลยอะที่บอกเนี้ยเดี๋ยวถึงเวลา
พี่
จริงๆไม่ใช่ถ้าแปลงเนี้ย
ปุ๊บก็ปิดกันหมดเลย
ถ้าเกิดแก้ปัญหามันได้นะถ้าแก้ปัญหามันได้อะ
ครับ
ยังรับรองได้
อ่า
เพราะว่าแปลงเนี้ยหินที่สุด
ครับได้ครับ
ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าแก้ปัญหาได้นะมันก็ต้องใช้ตลอดแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้ ใครก็ไม่มีใครใช้ต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีการแตกเลยยืนต้นเดียวต้นเดียวข้าวที่เราซ่อมข้าวที่เราอะไรเนี่ย
มีมีข้าวที่จริงอันนี้มันเหมือนกับอันนู้นนั่นแหละ
มันไม่แตกเลย
แล้วทีเนี้ย
มันไม่แตกเลย
ไอ้ที่ต้นที่ว่าโดนเยอะๆอะมันก็ตายแห้งไป
ครับ
ครับมันยุบตายเลยนะ
อันเนี้ยนะมันจะเหมือนอันนี้เลยเวลาที่เราลงไปในนานะ
ครับ
วันที่เราเวลาที่เราลงไปในนาน่ะ มันขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเป็นไอ จะเหมือนพูดว่าเหมือนกับเป็นน้ำมันอะจับขาเราดำเลย
ใช่ อ่า นี่เดี๋ยว
ครับแปลงนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้ก็คือมันตอนแรกอะข้าวมันจะหนาพอนั้นข้าวมันก็จะย่อยย่อยลงไป
สเต็ปมันคืออะไรนะครับแปลงเนี้ย
คือ ไม่โตไม่ตาย
ไม่โตไม่ตาย
อยู่ประมาณนี้เนาะ
<laughs> มันก็จะใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่าครับผม ได้อันนี้ก็คือแปลงนี้ไม่โตไม่ตาย ได้ครับ